สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan dot E X E ครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ย่านพาหุรัดครับมาตรงทางเข้าการไฟฟ้านะครับตรงข้ามเพาะช่างนะครับหรือว่าตรงข้ามโรงเรียนสวนกุหลาบนั่นเองแน่นอนนะครับว่ามาตรงนี้นะครับผมก็ มาซื้อเนื้อร้านนี้ครับเนื้อทอดนิตยานะครับเจ้าเก่าพาหุรัดนะครับผม มาซื้อทุกทีนะครับสะใจมากๆนะครับ แถมยังราคาเดิมอยู่ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเนื้อเค็มขีดละหกสิบบาทเหมือนเดิมนะครับผมซื้อเป็นโลก็โลละหกร้อยครับ นี่เขาก็หั่นกันตลอดเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเยอะครับฮิตมากๆในย่านพาหุรัดนี้นะครับขายมาตั้งแต่แบบ ต้องมีสามสิบปีบวกๆแล้วเพราะว่ากินมาตั้งแต่ตอนเด็กเลย ที่นี่เนี่ยครับหลักๆก็จะเน้นไปทางเนื้อทอดนะครับเนื้อทอดอร่อยมากๆถ้าใครไม่เคยมานะครับผมแนะนำเลยว่าเนื้อทอดสักขีดหนึ่งกับข้าวเหนียวนะครับ รับรองว่าหมดแบบแป๊บเดียวหมดแน่นอนครับจะให้ดีนะครับสองขีดกำลังดีครับผม นอกจากเนื้อทอดนะครับก็มีนี่ครับมีลิ้นด้วยนะครับผม มีลิ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบลิ้นวัวนุ่มๆนะครับเอาไปทอดนะครับมันก็จะนุ่มๆหนึบๆหน่อยนึง ที่นี่ก็มีเหมือนกันครับแต่ลิ้นวัวเนี่ยจะขีดละเจ็ดสิบครับ ส่วนตรงนี้เป็นเนื้อสวรรค์นะครับรสชาติออกเค็มหวานนะครับใครที่ชอบเนื้อแบบ กินมันๆอ่ะเอาไว้กินหน้าทีวีครับผมแนะนำเลยว่าตัวนี้แบบกินอร่อยมากครับเพลินแล้วก็เนื้อตรงนู้นนะครับเนื้อตรงนั้นกินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวนุ่มๆอ่ะจะอร่อยกว่าแต่เนื้อเค็มนะครับเหมาะไว้กินเล่นนะครับเนื้อสวรรค์ ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้โรยข้าวนะครับชอบเหมือนกันนะครับก็คือ เนื้อฝอยนะครับผมเนื้อฝอยตรงนี้นะครับจะขีดละร้อยนะครับผมจริงๆแล้วเนื้อฝอยขีดละร้อยเนี่ยมันมันเยอะมากเลยนะถ้าเรากินกับข้าวเหนียวธรรมดาสมมติไปกินคนเดียวนะครับ อาจจะซื้อสักครึ่งขีดแล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะครับจะเข้ากันพอดีพอดีนะครับผม นอกจากเนื้อทอดแล้วนะครับที่นี่ก็มีนี่ครับเป็น ของปิ้งนะครับเป็นลูกชิ้นนะครับเป็นไส้กรอกนะครับเพราะว่าอยู่แถวโรงเรียนนะครับของพวกนี้นี่ฮิตมากๆนะ มีน้ำจิ้มมีทุกอย่างพร้อมเลย ผมลืมบอกไปนะครับว่าส่วนเนื้อเนี่ยครับเนื้อทอดนะครับถ้าใครชอบเนื้อติดมันนะครับถ้ากินแบบกินเลยนะผมแนะนำเนื้อติดมันครับจะอร่อยมากๆนะครับผมเนื้อติดมันแล้วก็อาจจะหั่นบางๆหน่อยนะครับส่วนถ้าใครชอบเคี้ยว กินแบบตอนร้อนเลยเนี่ยผมว่าแนะนำว่าหั่นหนาๆไปกินสะใจกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเนื้อติดมันเนี่ยก็บอกที่ร้านเขาก่อนได้นะครับเพราะว่าร้านเขาสามารถเลือกเนื้อแบบติดมันไม่ติดมันได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเนื้อแบบติดมันครับ แล้วผมก็ได้มาแล้วนะครับ เนื้อทอดนะครับเจ็ดขีดนะครับ แล้วก็ลิ้นทอดสามขีดนะครับ แบบหั่นละเอียดแล้วก็เนื้อฝอยมาสองขีดครับ มีน้ำจิ้มมาพร้อมเลยนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าบ้านมีประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับ ผมแนะนำไซส์ประมาณนี้แหละ สาเหตุที่สั่งเยอะแบบนี้นะครับ เพราะว่าไปกินที่บ้านนะครับ แป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ เห็นไปแบบถ้าสั่งไปแบบขีดสองขีดเนี่ยถึงบ้านนะครับ จะหมดไวมากนะครับ ก็เลยสั่งเป็นโลครับ อย่างน้อยก็อยู่ได้ถึงประมาณพรุ่งนี้ครับ กินสองวันหมดได้เหมือนกัน ร้านเนี่ยครับจะอยู่ในซอยมะลิตรีเพชรนะครับผม หรือตรงข้ามโรงเรียนเพาะช่างนะครับ หรือสวนกุหลาบวิทยาลัยตรงปากคลองตลาดนี่เอง ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะครับผม ก็ยังขายอยู่นะครับสำหรับร้านเนื้อทอดนิตยานะครับ ก็จะเปิดทุกวันนะครับผม ถ้ามาประมาณสักแปดโมงเช้านะครับ ก็ซื้อได้แล้วนะครับผม แล้วก็จะเปิดไปถึงประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็น สี่โมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าของหมดก่อนเนี่ยก็จะเก็บก่อนนะครับ แต่ว่าอยู่ประมาณนี้ครับ มาตอนประมาณบ่ายๆก็ยังซื้อได้อยู่ อย่างผมมาตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะครับ ผมก็ยังซื้อทันครับ แต่จุดหนึ่งนะครับในซอยเนี้ยครับ มันจะไม่มีที่จอดรถนะครับ ถ้าเราเอารถยนต์มาเนี่ยต้องเข้าไปจอดในการไฟฟ้านะครับผม ไม่ก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะสะดวกกว่าครับ หรือว่าถ้านั่งรถเมล์มาก็ยังพอได้ หรือนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เดินมาจากปากคลองตลาดก็ได้เหมือนกันครับ เนี่ยครับ เทออกมาประมาณค่อนถุงนะครับ ก็จะได้เนื้อเยอะแบบนี้เลยนะครับ เวลากินเนี่ยครับ ก็จะจุใจเยอะขึ้นกว่าเดิม พอควรเลย ถ้าสั่งมาน้อยๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยพอนะครับ นะครับ เวลากินก็ถ้าแบบติดมันเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เราหั่นมาบางๆก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเนื้อก็มีเหมือนกันนะครับ ชิ้นเนื้อเนื้อเนี่ยบอกเลยว่าถ้ากินตอนที่แบบมันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ จิ้มแจ่วอร่อยมากๆครับผม ส่วนถ้าเป็นมันเนี่ยครับ ถ้ากินตอนทอดมาใหม่ๆแบบนี้แหละครับ อร่อยมากๆเหมือนกัน จิ้มน้ำจิ้มกินก็จะแบบอร่อย ก็ได้เนื้อแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็กลับไปกินที่บ้านต่อครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย